ท่านผู้ชม ตานี้มีตัวครับตานี้มีตัว มันจะมีไซส์ด้วยท่านผู้ชมมีไซส์ด้วย มันแหละครับ ตัวก่อนหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม เสียดายต้องตัวนู้น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมสนเดอะสตอ อีกแล้วนะครับวันนี้ วันนี้เรามาพบกันในวันที่ฝนตกท่านผู้ชม ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ พายุอะไรนะโนรูโนรูทักอย่างนะครับ ส่งผลกระทบถึงบ้านเราไม่มากครับต้องละตกตั้งแต่เล็กคืนเดียว นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมไปทงเบ็ดครับ ทงเบ็ดไม้ไผ่ครับในรองสวนครับ นี่ก็เป็นขั้นเบ็ดครับที่ผมเตรียมไว้ครับท่านผู้ชมประมาณสามสิบขั้นครับ แล้วก็ในถุงนี้ในกระสอบนี้นะครับเป็นลูกเขียดนะครับ เป็นเขียดแต่ผมจับไว้เมื่อคืนนะครับก็อาจจะได้ได้กับคันเบ็ดน่าจะได้ยี่สิบสามสิบตัวก็เดี๋ยวก็ลุ้นกันอีกที่หนึ่งถ้าเหลือก็ไม่ว่าใครพาคันเบ็ดกลับครับ ก็เดี๋ยวผมไปส่งเบ็ดกันครับอาจจะไม่ได้ท้ายท่านผู้ชมแรกนะครับเพราะว่าเนื่องจากสภาพอากาศนะครับ มีฝนตกอยู่ครับ ผมบันทึกคลิปด้วยโทรศัพท์นะครับมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหากับโทรศัพท์ได้นะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะท้ายอะไรบ้างนะครับนิดหน่อยแต่คงไม่ทั้งหมดนะครับเพราะฝนตกอยู่ ก็เดี๋ยวผมไปตรงเบ็ดกันก่อนครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวเขียดไหวประมาณนี้นะครับผม ก็เกี่ยวข้างนะครับเห็นหลายๆคนก็ชอบเกี่ยวข้างกันปกติผมไม่ค่อยเกี่ยวครับ ก็นี่จะเป็นคลิปแรกที่ผมส่งกับลูกเขียดแล้วก็เกี่ยวเด็กข้างนะครับผม ก็เดี๋ยวไปตรงเป็ดตีเลือกกันต่อครับอาจจะดูประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ขอสวัสดีว่าเช้าครับท่านผู้ชม ตั้งจากที่ทงเบ็ดไว้เมื่อวานครับเมื่อคืนก็ไม่ได้ลงมาเล่นะครับเพราะว่ากลับไปแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวครับ ก็เลยรอบหัวค่ำก็เลยไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันรอบเช้าวันนี้ครับผมไหวได้ตัวไม่ได้ตัว ไปแล่นครับผม อืมตอนนี้ลอยกินเยอะแล้วครับท่านผู้ชมลุดอันนี้ลอย โอ้โหเบ็ดดิดก็อยู่มันกิน หมายเลยครับ ไม่ได้ตัวไม่ได้ตัว ก็อย่างว่าครับเมื่อคืนเราไม่ได้มาเล่นะครับปลามันน่าจะติดแล้วมันปล้ำแล้วมันลุดครับ ก็ถือว่าล้าไปแล้วครับเสียดายฐานนี้จับเนื้อแล้วนะครับฐานนี้ แต่ไม่ได้ตัวครับผม ตรงนี้ก็ลอยจับเนื้อเราท่านผู้ชม นี่ ไม่ได้หลุดจากตัวไม้ครับท่านผู้ชม เสียดายนี่เมื่อคืนไม่ได้มาเล่ครับเพราะไม่ค่อยสบายตัวครับ อืมไม่ได้แล้วตัวนี้ไอ้ยา เสียดายนัดครับท่านผู้ชม อุ๊บ สองตาเลยท่านผู้ชมแต่ไม่ได้ตัว อีกทิศเลยเมื่อคืนแต่ไม่ได้มาเล่เบ็ดครับ ลุดไปสองตัวแล้วครับผม ตอนนี้ก็กินเยอะเลยเหมือนกันครับก็ไม่ได้ตัวเหมือนกัน ลุดเหมือนกันนะครับลุดเหมือนกัน มามาดูตรงนี้กันท่านผู้ชมเหมือนลำอยู่ครับโยงโยงอยู่อะไรไม่รู้ท่านผู้ชม อ่ามีตัวอะไรกันท่านผู้ชมเออ ปลาโชนกับปลาโชนท่านผู้ชม ตานี้มีตัวครับตานี้มีตัว อาจจะมีไซส์ด้วยแต่จะมีไซส์ด้วย มันมันเลยครับ เอาแต่ก่อนหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ไปตัวนึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็มาลุ้นตาที่เลื่อนครับ อาจจะมีตัวมั้งเลยไหมครับ ตรงนี้ก็ลอยกินเลยเหมือนกันครับท่านผู้ชมอย่าลุดลาวก็ไม่ได้ตัวครับ อย่าเสียหายเลยเมื่อคืนผมไม่ได้มาเล่นนะครับท่านผู้ชม ไม่ติดกันครับ ลุดลุด คือว่ากินเหมือนกันครับตานี้ เสียดายเลยเมื่อคืนไม่ได้มาเล่นท่านผู้ชม เก็บก่อนเก็บก่อนครับ มาลุ้นตานี้กันแล้วท่านผู้ชม ไอ้ยาตานี้มันนี่ตัวครับ อือหือตัวผ้าคล้องตายครับ โอ้ท่านผู้ชม ตายเสียแล้วตอนนี้ตัวที่สองของวันนี้ครับท่านผู้ชม ผลพวงของจากที่เมื่อคืนไม่ได้มาเล่นะครับก็ทำให้ปลาตายมั่งลุดมั่งนะครับ ก็ถือว่าไม่พลาดเลยนะครับการต้มเบ็ดแล้วไม่มาเล่วัวคำนี่ก็ถือว่าที่หายมากๆเลยท่านผู้ชม อืมเอาปลาก่อนครับผม ตัวที่สองตัวที่สอง จุด ตายปนครับท่านผู้ชม อืม นะครับเมื่อกี้ตัวนั้นก็ตายไปท่านผู้ชม ตรงนี้เคเคกันท่านผู้ชมอ่านี่ตัวของเราเจ้าตายลาวครับไอ้ยะ เคเคกันเลยกับตาติดๆกันเลยท่านผู้ชม ตายอีกตัวของเราครับ โอ้โหเสียหายเลยเสียหายเลย นี่ก็ตายลาวตัวนี้ครับตัวที่สาม ตายลาวตายลาว ตรงเบ็ดนี่คือต้องมาเลขกลางคืนกันท่านผู้ชมต้องมาสวนครับ ปลาช่อนมันก็ตายง่ายท่านผู้ชม มันมาอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่านั่นแหละตายที่แล้วลากับอีกตัวนึง โอ้ เสียดายครับปลาตายนี่คือน่าเสียดายเลยท่านผู้ชมต้องพาไปทำปลาเค็มครับเลยนะ ปลาก็เหมือนจะกินเยอะด้วยท่านผู้ชม มีตัวไหม อ่าตอนนี้ก็ไม่มีตัวกับลุดลากับตอนนี้ โอ้ ตัวกินเยอะดีอยู่นี่ครับท่านผู้ชม อึ๊บ เอ้ย ตัวนี้ก็ไม่ติดครับ ลุดลุด อีผมเอาเม็ดตั้งไว้นี่เดี๋ยวผมไปหาเยอะมาแก้มือสักคืนว่าท่านผู้ชม กินเยอะกินเยอะดีอยู่นี่ครับท่านผู้ชม เกิดไปตอนนี้ครับท่านผู้ชมกินเยอะลาวครับขั้นจมเยอะ ไม่ได้ตัวไม่ได้ตัวนี่ก็ต้องหลุดกันลาวครับเฮ้ยเงียบๆแต่ว่าน่าหลุดกันลาวครับ โอ้เสียดายเสียดายโอ้เรือตะมีอาจจะตายแล้วไอ้จ้าท่านผู้ชมเตาตัวเห็นตัวเดียวอือหือได้ตายเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห เป็นโล่ตัวนี้นะจ๊ะมั้ย อืมเติบนัดกับ อือหือตายแล้วลาวตัวนึงท่านผู้ชม พลาดหลายอย่างเลยครับท่านผู้ชมไม่มาเละหัวคำนี่ครับ คือว่านาผิดหวังครับท่านผู้ชมนาผิดหวังเดี๋ยวเรามาเนี่ยมาเละหัวคำนะ อืมตายนี้กับปลากันขู่ดิกไปลาวท่านผู้ชม อืมถ้ามีก็ต้องตายครับ ถ้าไม่ตายก็คือลุดลาวท่านผู้ชม คือตะปเนียมโอกาสยาก เป็นปลาไหลท่านผู้ชม เป็นปลาไหลเฉยครับ ปลาไหลก็กินลูกเขียด อืม เป็นปลาไหลท่านผู้ชมตัวนี้ ปลาไหลกินเขียดนะครับท่านผู้ชมปลาไหลกินเขียด ปลาไหลกินเขียดหนึ่งตัว ครับท่านผู้ชมผมก็ไปแลเบ็ดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่า หมานอยู่นะครับถือว่าหมานใช้ได้วันนี้นะครับ มันก็น่าจะผิดหวังนิดหน่อยนะครับผมเมื่อคืนผมไม่ได้มาสวนนะครับหรือว่าไม่ได้มาเล่รอบแรกนะครับ ปลาลุดไปค่อนข้างเยอะครับท่านผู้ชม มันกินเยอะแล้วแต่ว่าไม่ได้ตัวนะครับ ก็เลยมาดูปลาที่ผมได้วันนี้กันครับท่านผู้ชม ผมได้วันนี้ถือว่าไซส์งามๆอยู่ท่านผู้ชมแต่เสียดายตายแต่สามตัวท่านผู้ชม เป็นปลาเป็นอยู่แค่ตัวเดียวครับท่านผู้ชมตัวนี้เยอะเลยท่านผู้ชม เป็นโลกตัวนี้ท่านผู้ชม เสียดายนะครับตายซะแล้วนะครับ นี่ก็ตายครับท่านผู้ชม นี่ก็ตาย ตัวนี้ก็ตายครับผม ตายพี่นะครับแล้วก็มีเป็นตัวครับไซส์ก็น่าจะสักครึ่งโลได้ท่านผู้ชม ก็ถือว่าสวยๆเลยครับแล้วก็มีปลาไหลมาตัวนะครับ ผมได้มาห้าตัวนะครับทงเบ็ดวันนี้นะครับส่วนพวกปลาพวกนี้ผมเล่ไส้ไปเดียวครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว ก็ถือว่ามันมันท่านผู้ชมไส้งามพี่นะครับ เสียดายเดี๋ยวตายได้สามตัวท่านผู้ชม เสียตัวนะปลาไหลก็ตายไป ปลาไหลนี่คือได้ว่าได้ตั้งที่กลัวเลยท่านผู้ชม ก็ถือว่าได้มาห้าตัวครับ เบ็ดนี้ผมก็ยังไม่ได้เก็บนะ ก็คือยังทิ้งไว้ตรงนั้นเลยแหละเดี๋ยวไว้หาเนื้อไม่ไปเกี่ยวนะครับรอยังคงใจอยู่ ยังคงใจเดี๋ยวว่าปลามันลุดไปเยอะนะครับมันกินเยอะแล้วไม่ได้ตัวก็คือคงใจอยู่ ก็ต้องไปทำอีกสักทีแล้วครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับการไปทงเบ็ดปลาช่อนหรือว่าปักเบ็ดปลาช่อนนะครับโดยเหยื่อลูกเขียดนะครับ ลูกเขียดนี่ผมก็ไม่ได้ใช้เส้นนานแล้วครับเพราะว่าขี้ขานไปโลกนะครับ นี่ก็ทดลองไปโลกมา แล้วก็ไปทงเบ็ดนะครับก็ยังเห็นกันท่านผู้ชม ได้มาห้าตัวนะครับผม ห้าตัวไซส์งามๆครับแต่ว่าเสียดายที่มันตายซะแล้วนะครับ มันตายเสียสามตัวนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปเล่เหล็กคืนนะครับไม่ได้ส่วนหัวค่ำเนื่องจากว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าผมมา ตรงไหมแล้วก็หัวค่ำตรงไหมตัวให้ได้ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยมาติดตามกันแล้วนะครับ ขอสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชม ก็เหมือนเดิมครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องสนเดอะสะตอหนุ่มใต้สไตล์ลูกทุ่ง เรียบง่ายสไตล์ลูกทุ่งมีกินมีจ่ายมีความสุขไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมมันมันกันมันมัน งามงามพี่กับงามพี่ เต็มทุ่งเลยเต็มทุ่งเลย